ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ด้านหลังของเราวันนี้ Audi RS เจ็ด Sportback ครับ รุ่นนี้ V8 หกร้อย แรงม้า แปดร้อย นิวตันเมตรครับ พ่วงมากับขุมกำลัง Mild Hybrid นะครับ ที่จะช่วยให้อัตราเร่งของเขาเนี่ยเดือดดาลนะครับ เร้าใจมากยิ่งขึ้น คันนี้ สิบล้านเจ็ดแสนบาท Audi RS รุ่นล่าสุดของเมืองไทย ไฮไลท์อะไรน่าสนใจในงานเปิดตัวครั้งนี้บ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ Audi RS เจ็ด Sportback หรือ Audi RS เจ็ด Sportback คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นยนตกรรมจาก Audi RS รุ่นล่าสุด ที่จะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับ และคันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คันนี้ ต้องบอกว่าสวยมาก สปอร์ตมาก และรายละเอียดความหรูหรา Luxury เนี่ยเรียกได้ว่าสุดๆ จริง ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมกำลังของเขา รถคันนี้ครับจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน เอ็ม เอช อี วี V8 Turbocharged ขนาด สี่ ลิตรนะครับรีดพละกำลังสูงสุดเนี่ยหกร้อย แรงม้าที่ หกพัน ถึง หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดของเขาครับ แปดร้อย นิวตันเมตร ที่ สองพันห้าสิบ ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที พ่วงมาด้วยระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด วี ครับ ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Tiptronic แปด จังหวะ และไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยคือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Quattro with Sport Differential ครับ ซึ่งระบบนี้เคยมีมาก่อนของตัว อาร์ เอส หก Avant เท่านั้นครับ ด้วยขุมกำลังขนาดนี้ครับ รถคันนี้เลยเคลมอัตราเร่งสูงสุด ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหก วินาที และ top speed ของเขา สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็น top speed ที่ล็อกเอาไว้ โดยคุณผู้ชมสามารถจ่ายเงินเพื่อซื้อแพ็กเกจที่ปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มมากขึ้นได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายในลำดับถัดๆไปครับ ดีไซน์ของรถคันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับไฟหน้าสุดเท่ของเขา เอช ดี Matrix แอล อี ดี ครับ ไฟหน้า Audi Laser มี Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ไฟท้ายแบบ Effect Straight Line เป็นเส้นสีตรงที่มองดูแล้วโฉบเฉี่ยวเตะตามาก ๆ เลยครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าและสามารถปรับลดแสงอัตโนมัติ รวมถึงบันทึกตำแหน่งของกระจกมองข้างได้อีกด้วยนะครับ นอกจากดีไซน์ล้อแม็กขนาด สิบสอง นิ้วที่เท่มากๆ มาพร้อมกับยาง สองแปดห้าทับสามสิบ อาร์ ยี่สิบสอง แล้วเนี่ย รถคันนี้ยังมาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรก อาร์ เอส ที่ตกแต่งคาลิเปอร์ด้วยสีแดงทำให้ระบบเบรกของรถคันนี้ ดูเตะตาแม้กระทั่งตอนที่จอดอยู่นิ่ง ๆ เท่ ๆ แบบนี้นะครับ ท่อไอเสียของเขาจะเป็นปลายท่อไอเสียแบบ อาร์ เอส Sport ที่ใหญ่เบิ้มแล้วก็เท่มากๆเลย รถคันนี้ยังมาพร้อมกับระบบบังคับเลี้ยวสี่ล้อในความเร็วต่ำครับ ซึ่งจะช่วยให้ตัวรถเนี่ยมีวงเลี้ยวที่แคบในขณะที่ขับขี่ด้วยความเร็วต่ำทำให้ถอยจอดได้ง่าย แล้วก็มั่นคงเมื่อเลี้ยวด้วยความเร็วสูงนะครับ ชุดตกแต่งภายนอกของรถคันนี้ครับยังมากับชุดตกแต่งภายนอกแบบ อาร์ เอส แล้วก็สีสันของเขาจะเป็น Glossy Black อาร์ เอส โลโก้ Audi Ring ของเขาจะเป็นสีดำ Glossy Black ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็น Audi RS รถยนต์ High Performance ของแบรนด์ Audi ครับ เข้ามาที่ภายในเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยคือ หลังคากระจก Panoramic Sunroof นะครับที่จะไม่ได้ยาวไปจนถึงตอนหลัง ชุดตกแต่งภายในของเขาครับจะเป็นแบบ อาร์ เอส แล้วก็รายละเอียด Material ต่างๆที่ใช้ในตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าระดับ Luxury หรูหรามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าและแผงประตูที่หุ้มด้วยหนัง fine nappa คอนโซลกลางครับหุ้มด้วยหนัง fine nappa สีดำครับมีการตกแต่งหุ้มด้วยหนัง Alcantara สีดำเดินด้ายสีแดงครับเข็มขัดนิรภัยจะตกแต่งด้วยสีแดง วัสดุภายในของเขาเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นชุดแต่งคาร์บอน twill structure จับดูแล้วเนี่ยเพลินมือมากๆ ไม่ใช่เป็นคาร์บอนเคลือบหรือเป็นพลาสติกขึ้นลายคาร์บอนนะครับ เป็นลายคาร์บอนถักแท้ๆเลย ด้านความสะดวกสบายครับ รถคันนี้จะมาพร้อมกับแอร์อัตโนมัติ สี่ โซน พวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง Alcantara พร้อมระบบ Heat Steering นะครับผมหรือระบบปรับอุณหภูมิอุ่นพวงมาลัย มี Paddle Shift เสริมความสปอร์ต ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control มีม่านบังแดดให้ที่ประตูด้านหลังซ้ายและขวา ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า รวมถึงระบบ Hand Free Tailgate มีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ มาตรวัดดิจิตอล Virtual Cockpit Plus ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และมีในส่วนของหน้าจอ Head Up Display มาให้ และสำหรับใครที่ตัว Standard ยังไม่เร้าใจพอ เราขอแนะนำออปชั่นเสริมครับ โดยทาง Audi ประเทศไทยจะมีออปชั่นเสริมมาให้เลือก สอง แพ็กเกจด้วยกันครับ อย่างแรกคือ Carbon Exterior Package ครับ สั่งพิเศษเพิ่มเงินอีก หกแสนห้าหมื่น บาทครับ จะได้ชายกันชนล่าง ช่องระบายอากาศด้านหน้า ขอบ diffuser กระจกมองข้าง และขอบสเกิร์ตด้านข้างที่ตกแต่งด้วยคาร์บอน ส่วนอีกหนึ่งออปชั่นเสริมครับ อาร์ เอส Ceramic Brake System บวก Unlock Top Speed เพิ่มเงินอีกหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับ คุณจะได้ระบบเบรกแบบ อาร์ เอส Carbon Ceramic จานเบรกแบบคาร์บอนเจาะรู ระบายความร้อนทั้งด้านหน้าและด้านหลังคาลิเปอร์เบรกจะเป็น อาร์ เอส สีแดงรวมถึงปลดล็อค top speed ของรถคันนี้ให้กลายเป็น สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และนั่นก็คือข้อมูลที่น่าสนใจนะครับของ Audi อาร์ เอส เจ็ด Sportback หรือ อาร์ เอส เจ็ด Sportback ยนตกรรม Audi อาร์ เอส รุ่นที่ แปด นะครับที่ทาง Audi ประเทศไทยโดย Meister Technic เนี่ยนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับ และวันนี้ทาง Audi ประเทศไทยเนี่ยก็ได้นำรถใน fleet นะครับของ Audi อาร์ เอส ทั้งหมดมาให้ลูกค้าและสื่อมวลชนได้สัมผัสกันด้วยที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์แห่งนี้นะครับมี station ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยที่ลูกค้าจะได้สัมผัสพิสูจน์กันเลยว่าได้จริงอย่างที่เคลมหรือเปล่านะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของ Audi นะครับว่าจะเป็น Audi หรือว่า Audi อาร์ เอส ก็ตามเนี่ยที่โชว์รูมนะครับตัวแทนจำหน่ายของ Audi ทั่วประเทศได้เลยครับ วันนี้เคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ